มิก้าหมดแรงมิก้าหมดพลังที่จะก้าวเดินต่อหมดพลังจนตัวบวมเลยเว้ย
ช่วงเนี้ยมีน้องฟรีแลนซ์ผ่านมาแวะเวียนหน้าบ้าน
ไอ้คนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใคร
ข้าวให้น้องกันดีกว่าไป
ทั้งน้องครีมคนนี้
ไม่อยู่ข้าวแม่เดี๋ยวมันไปเอาข้าวให้กินไปเอาข้าวให้นะครับ
แล้วก็น้องลายคนนี้
ไอ้ลายมันลุ่งถั่วเลย
หนูลูกหนูอยู่ไหนอะ
บางทีพอไปหยิบข้าวกลับมาก็หายตัวไปละมีก็จะเททิ้งไว้
นุช
แต่ถ้าบางครั้งโชคดี น้องก็จะยังไม่ไปไหน
ดูท่าทางเขาจะกลัวนุชมีจับไปกินนะ
โซบะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะตัวยังผอมๆนุชมีเขาไม่จับไปกินหรอกไอ้ไม่ได้ฟังดูดีขึ้นเลย
น้องจะยอมกินไหมนะ
แซ่บมากเลยนะ แซ่บแซ่บมากเลย
เย้น้องยอมมากินแล้ว
เก่งมากค่ะกินให้แซ่บเลยนะคะวิเช้ามันไหลมันขอโทษ
ซามันไหลแล้วอะนะ
ขยับมาแล้วกินแล้วกินแซ่บแล้ว กินแซ่บแล้ว กินแซ่บเลย
กินเยอะๆนะคะ มาทุกวันก็ได้นะลูก
มาทุกวันก็ได้แต่น่าจะมีคนใจจะขาด นุชมีหยิบซองเปียกๆไปทำอะไรอะ ถามได้ก็เอาไปแบ่งน้องฟรีแลนซ์อินดี้ที่แปลว่าอิสระยังไงล่ะเฮ้ยเปียกของมิก้า ต่อไปก็จะมีคนมาแบ่งข้าวเราไปกินแล้วเว้ย
แบ่งๆกันกินไม่เป็นไรหรอกมีให้อีกเยอะนะลูก
life mate ของมิก้า ไม่เป็นไรมิก้าจะอดทนหิวแค่ไหนก็จะทนได้ข่าวตะกี้เพิ่งกินไปเองเว้ย